อันนี้ก็บ่ได้ใส่ชุดใส่เอ้ยเลยเนาะ ประมาณกี่กิโลนี่ ข้างละ 5 ได้ก่อ เนาะ โอ้
15 กิโลเนาะ
15 โล อุ้ยเนาะ ได้โลละขวดกำเนิดเนาะ อันนี้ก็ปิดฝาไว้เนาะ หลังจากเอาเสร็จเนาะ มันจะอยู่ มันจะกอหางมันก่อนี่ กอหางมันก่อ นี่จะกอหางเนาะ หันก่อครับ อันนี้มันก็จะเป็น เดี๋ยวก็จดเหล็ก กลับไปตี้เก่าเนาะ จดเหล็กไปตี้เดิมเลยเนี่ยนะครับ จดเหล็ก เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตี้อันนี้กับมันตี้หนึ่งนะครับ ตี้เอาผึ้งเสร็จแล้วก็ใจ๊กระเบื้องเนาะ ปิดเหมือนเดิม แล้วก็จดเหล็กแต่หั้นก่อน แล้วก็ปิดนะครับ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอารอบคือเดือนพฤษภานะครับ ทำครั้งเดียวสร้างรายได้ตลอดเนาะ เป็นการยกระดับรายได้ของป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยผู้สูงอายุ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของวิไลหอมผญาเนาะ นี่เป็นพื้นที่รอบๆ นะครับ ตอนนี้ก็มีนี่ให้โกนหนึ่งนะครับ อันนี้โกนที่สองเนาะ จ้วยก็จ้วยบ่ได้นะนี่นะ โอ้โห หนักขนาดเลยนะครับ พอดีบ่ได้ใส่ชุดเนาะ นี่ก็นะครับ นี่ปุโรซักขันยกมาละ หนักขนาด ถ้าเป็น 10 กิโลปลายมันก็นี่
โอ้ย ยกมาแม่
นะครับ โอ้โห ผึ้งวึ้งวังวึ้งวังเลยนะครับเนาะ อันนี้เป็นโกนที่สองนะครับ โกนที่สองนะครับ ต้องใส่ชุด นี่ โอ้โห เนาะ หนักขนาดเนาะ ต้องฝาต้องให้มันลวดวดนะ
ปี 65 ปีแล้ว
เนาะ โอ้ เปิดมันข้ามปีเนาะ 25 เมษา 65 นี่ข้ามปีแล้วเนาะ หนักขนาด เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่มันก็บ่ซวกเนาะ ผึ้งงามขนาด ผึ้งธรรมชาตินี่
ผมเขาต้องนี่นักถึง
ต้องกินเจี๊ยะ
นี่เขาเติมใส่น้ำผึ้ง ตีผึ้ง
ที่สอง หลุดก่อนนะตะกี้ บ่โวกะ อ๋อเนาะ โอ้ ลุ่มเนาะ หนักขนาด นี่ผึ้งหนักอยู่ใกล้กับเนาะ เข้าไปใกล้กับหัวเนาะ เยอะมากเลยนะครับเนี่ย นี่หนักกว่าก้านี่ เออ อันนี้ก็ขาวนะ นะครับ นี่งามขนาดเลย นี่ก็จะ งามมากเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นรูปทรงของผึ้งที่ ธรรมชาติเนาะ นะครับ มันก็จะปาดมาตามนี้แต่กี้รู้สึกจะ ลดลงในโกนผึ้งนะครับ บ่ต้องใส่
เตรียมอันนั้นไปหวานไป
บ่
โกนแกเลย เตรียมเนี่ย
บ่ต้องใส่ปุ๋ยเลยเนาะ
โกนที่หลังห้องน้ำไหม โกดึงโซ่วะน่ะ
อันนี้บ่ต้องใส่ปุ๋ยเนาะ ติดเข้าธรรมชาติ นะครับ อันนี้เป็นโกนที่3เนาะ เดี๋ยวต้องยกพอว่านักก่อนเนาะประมาณการน้ำหนัก นี่ประมาณการน้ำหนักก่อนนะครับ
นักไม่น้อยแล้วแต่
อันนี้เดาประมาณสัก3 โล เกือบเนาะ
ไหน
10 โลกะ
นักเอาหมดอันก็ลงซัก
นี่นะครับเดี๋ยวมาดูตรงไหนเนาะ นี่เพิ่งเข้าวันที่ยังนี่ วันที่ 4ที่6บ่ใครหัน4กคว่า4นะ
ดีมากหมอคอ
มค
มกรา
เดี๋ยวเขาอยู่ห่างๆหน่อยเนาะ
ต่อเรื่องไป
แต่ผึ้งนี่บ่ค่อยซวกแต่ได้เนาะเป็นผึ้งโกน มันบ่เหมือนผึ้งหลวงบ่เหมือนครับ <coughs> ต่อหัวเสือ นี่ก็เอาเล็ก ขั้นตอนแรกก็เอาเล็กออกก่อน นี่ อย่างยิ่งแก่ยิ่งดีแต่เนาะเหมือนไม้นี่กะเนาะไม้บางทีมันก็นี่สะอาดไปกับบดีเหมาะ
นี่ว่าอาจารย์มีดนะหางมีดนะหมอเอาแหละมีด
มีนี่เห็นหางเนาะ รสชาติมันจะบอกใครตัวใดเนาะมีนี่เนาะ
ล้ำอยู่
อันนี้ปอบุญเนาะกับปอหลวงซักเป็นคนเอาเนาะพึ่งเนาะ นี่บกล้าเข้าใกล้ขี้แกตอมหัวนะครับ นี่เอาหมอวันเลยเนาะ นี่ก็ยกขึ้นมาละดูนะครับโอ้อันนี้รุดเนาะ นะครับ พึ่งเนาะ หนักขนาดเลย กำเดียวปล่อยเต็มไม่ได้นะ เนาะ นี่ก็ปาดอยู่ปาดเหมือนเดิมเนาะ มันใช้แปรงหรือไม่กวาดเนาะเอาแม่มันออก นี่เป็นหางที่3นี่จะมีป้าอุ้ยมีอุ้ยมาดูเนาะช่วยดูนะฮะ อันนี้ใช้เวลาประมาณ แวดนี่หันก็ครับเนี่ยที่เอาใส่ไปเนาะเนี่ย นะครับ ไม่อย่างต่างๆมันต้องมีความเหมาะสมเนาะเวลา เนี่ย เดี๋ยวจะลงของโรงเรียนผู้สูงอายุเพิ่มเนาะเดี๋ยวจะขนไปนะครับ จะอยู่อีกตีหนึ่งน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับเนาะ นี่อุปกรณ์เป็นพร้อมเลยเนาะนะครับอุปกรณ์เป็นพร้อมของผู้หลวงซัก50โกนคือคนเดียวนะครับ50โกนโกนละ 1,200โดยเฉลี่ย นะครับบางอันก็ได้เยอะกว่านะครับ โกนนี่สงสัยจะต้องใจไหม้เป็นลักแล้วเนาะ นะครับ ต้องไม่หนาประมาณหนานิ้ว ตอนนี้ก็ เอาตั้งในเยอะเนาะ นะครับ นี่เยอะมาก ได้เสร็จแล้วเอาไปอีกก็ไปกองล่ะ
ได้กองกัน
ใจตัวนั้นก็ตีเป็นหูหูยาวๆแหลมๆนั่นล่ะ
ยายใจตะกร้าหนาเอาวางบน เอาวางบนฟาร์มนี่นะ
อ๋อใช่
เอาวางบนฟาร์มขังนี่นะ
ครับ
อ๋อนี่ใส่แล้วก็เอานี่ใส่กับ
ครับ
นี่น้อยเอาน้ำใส่
อืม
เดี๋ยว ลำปังเดี๋ยวอะไรมั่วเอานะ
อันนี้แม่จะเยอะขนาดเนาะฝั่งนี้เนาะ
ตาทำก็ได้กี่มีดเท่าไหร่ กี่มีดเนี่ยนะ
นี่เป็นผึ้งโกนมันจะบ่ค่อยนี่แต่ดูไล่แต่ได้เนาะผึ้งโกน นะครับ นี่ก็จะเป็น
ลองบนนะตาลองบน
ผึ้งนะครับ
ตาบน
โกนน่ะไหน
หัวล้านกัน
อะไรอย่างแดงๆไหน
เต็งมันนะครับ
เต็งมันน่ะเต็งพึ่ง
เต็งผึ้งโอ้ยเต็งมันเนาะเต็งผึ้งเต็งผึ้ง อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ผึ้งเนาะที่ยกกินนักขนาดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต่างกันเลย นักมากน่าจะนักประมาณสัก10 กว่าโลครับอันนี้นะ10 กว่าโลพอดีตาจังได้เอามานะครับนี่ ตอนของการ เอาผึ้งเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะ เอาชุดออกนะครับ เพราะตอนนี้เขาก็มีช่อง นี่ละเขาจะได้ให้ป้าอุ้ยแม่อุ้ยได้ดูเนาะ
เล่มได้ที่ใส่น้ำ
นะครับ นี่ก็อีกันเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะลงมือปฏิบัติเอง กับน้องนักเรียน นะครับ อันนี้โกนนี่นะครับที่เขาดูตะกี้เนาะนะครับเดี๋ยวจะยกไปปุ่นเนาะ
ให้มันเข้าคนเดียว
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
ฮะเดี๋ยวให้แม่มาเข้าหางหนาผม
นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องไป กองใช้เวลาประมาณคืนนึงแหละ นะครับ กองน้ำผึ้ง โอ้แม่มันออกเนาะ แม่มันออก จะยศยังไงได้เนาะจี้เนาะ
ตะกร้า
ตะกร้าธรรมดาอันนี้ก็ตะกร้าธรรมดา
หน้าผมอันอาจารย์แม่ลิ้นเป็น
อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เป็นชุดแรกเนาะ
ครับ